เออเคยได้ออกเกี่ยวมั้
เหมือนกันผมไม่ค่อยได้เกี่ยว
อ๋อสวัสดีครับตะเกะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเอาตัวไหนครับวันนี้
นี่แกบอกอยากได้ตัวนี้นะ
อ่ะยกไปเลยมาถอยรถกระบะมา
แกบอกซิ่ง
<laughs> โอ้
เนี่ยเพิ่งจะไปเมื่อกี้ อันนี้มันสิบสองเนาะ
อืม
ครับผมก็ว่านี่นะ
ไหน
ผมว่าสองร้อยมันต้องใหญ่กว่านี้มันจะสองร้อยมันจะไม่มีตรงนี้เนี่ย สองร้อยมันจะไม่มีไอ้ตุ่มๆนี่เนี่ยตรงนี้ มันจะเรียบเลยตรงนี้
อ๋อบอก
ครับมันจะมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้อย่างนี้ เนี่ยมันจะไม่มีตุ่มนี้
อืม
ผมก็ว่าอยู่เนาะ
มันจะใหญ่กว่านี้
ถ้าถ้าเป็นเอวสองร้อยนะ
นั่นแหละ ครับ
นั่นแหละ
อ๋อมันจะใหญ่กว่านี้
ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นสิบสอง
สิบสอง
แล้วเป็นไงมันใช้ดีไหมครับรุ่นนี้
มัน
มันก็พอใช้
ยังไม่เคยใช้เลย
อ๋อ ส่วนน้อยบอกที่เขาใช้เนาะ
ครับส่วนน้อย มีแต่สองร้อย
อืม ครับ
ตัวใหญ่มากตัวเนี้ย คือมัน
เติมมันใหญ่
แต่เพลามันแพงบ่
ใช่
เรานี่นะ
ไม่
ไอ้เพลาที่อยู่ในมอเตอร์นั่นนะ
อ๋อมอเตอร์นะเอไอ
เอารื้อเป็นชิ้น นั่นแหละที่บอกเราส่งไปโรงกลึงให้เขาก็แทกนะ
จะส่งไปที่นู่นดีไหมนะ
ที่ไหน
อืมครับประมาณนี้
มันทำได้หมดแหละ
อืมเขาทำไงส่วนมากเขาจะเปลี่ยนวะครับ
มีเครื่อง เขาทำเฟืองทำอะไร
เชื่อม เชื่อมแล้วก็แทกให้ใหม่
อ๋อ
แทกฟันมันให้ใหม่
อ๋อมันฟอกใหม่เงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อ
เชื่อมก็ดีกว่าตัดต่อนะเพื่อน
อืมมันแข็งกว่าไงตัดต่อไม่สิทธิ์ขาด
ครับ อืม
เราไม่ตรงกันนะ
ตัดต่อมีสิทธิ์ขาดเนาะ
ครับ
คนนี้คืออยู่ไหนเนี่ย ที่ว่าจะไม่รู้
จักเลย
ตอนนี้ก็ ก็ลุ้นอีกรอบนะลุ้นตอนเปิดฝานี่แหละ
แล้วแล้วโปรแกรมนี้เราไปหาซื้อที่ไหนดี
ยังไง
เนี่ยโปรแกรมนี้
ตัดเอาเลย
เอาเลย
ซื้อไปกินมาตัดเอา
นั่นแหละซื้อแผ่นใหญ่มาตัดเอา
อืม
ครับ
แล้วพวกโปรแกรมยางโปรแกรมอะไรมัน
ไหนมีที่ไหน
ไม่มีนี่พวกซีลมันอ่ะ
สิ่งข้างนอกนั่นนะ
ครับ ผมเอามือแย่ไปนิ่มๆซีลครับ
มันเป็นอะไรเนี่ยยังไม่เคยใช้เหรอ
ไม่ส่งเลย อืม
อืม
ก็ไม่ส่งโลเคชั่นอะไรส่งเลย
ก็น่าจะแปลงแล้วมั้ง
นั่น
โลเคชั่นอะไรส่งมาไม่ได้
จะพายโบดมาด้วย
ว่าช่างมาคนเดียว ว่าช่างขับรถมาเปล่า
ขี่มอไซค์มาอีก
<laughs>
ก็เปิดพิกัด นี่
อะไรใบสวย
โอ้ธรรมดาที่ไหนผมไปสงสัย
เปิดตรงไหนเนี่ย
ทำไงอ่ะขึ้นก้อนสองร้อยเลยไหม
นะ
อืม
เฮดในสิบสอง เอช แอล นะเจ็ดหมื่น
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่นั่นนะ
สิบเลยถ้าจะใช้นานสิบ
นะ
ก็สิบเชียงกงเลย
อันนี้
อืม
สิบเชียงกง
ก็
นั่นแหละถ้าของบ้านเรามัน เละหมดแล้ว
ครับ
อืม
เชียงกงก็ใช้ก็ลืมกัน
กี่บาท กี่บาทเลย
อืม
เนี่ยที่บ้านมัน กี่หมื่นมั้งประมาณ
ฮะ
ไม่กี่หมื่นแล้ว
ไม่กี่หมื่นก็อะไรไม่กี่หมื่น
อืม
เก้าหมื่น
สี่ขายสี่ โอเค
ตอนนี้ต้องตัดทิ้งเลยนะ
<laughs>
เกณฑ์ยกลงตะก๊อกเลย
โอ้
แล้วก็มาขึ้นความจะเป็นเลย
ก็
โล่งเลยครับ
ลูกเลอร์หรือลูกเลอร์ผมว่าจะไปหาซื้อมือสองมาใส่นะลูกละห้าร้อยนะ
ไหนลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกเล็ก จะจอดไว้จนสนิมกัน
จะได้กี่ปีแล้วได้ผม
ไม่รู้เลยครับแกว่าเขาว่าเพิ่งจอดได้หนึ่งปีนะ
ปีกว่า
ปีกว่าๆ
ปีกว่าๆแล้ว
ๆอืม
โอ้แต่ผมเห็น
ประมาณนั้น
โอ้
น่าจะนานแล้ว
ไม่ใช่หรอปีกว่า
ไม่ที่จอดอยู่จับเจ้านี้นะ
ครับ
แต่ถ้าจอดอยู่กับไอ้ตอนคนอื่นนี่ไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้าจอดอยู่กับที่เราไปดูอ่ะเพิ่งปีกว่าๆครับ
คือไหมช่วงล่าง
ก็เสียนะเป็นแบบนี้
มันจะดูเลยเนาะ ตามราคาเยอะ
ที่ได้ขาดเศษเหล็กนะ
มันมันขึ้นหนักไหม ไม่ไม่หนักแล้ว
ลองลอง
ยกสามคนได้เลย ให้ตะเบิด โอ้ถอยมันก็ได้นะ
แล้วก็ พี่สายันครับที่สายัน
เต็มอะไรบ้างวะ
ใช่ไหมใช่ใช่คนนี้ไหมที่สายันเคยไปอยู่ด้วยนะ
นี่แหละลูกพี่ผม
อ๋อลูกพี่ของสายันเอง
ถ้าแทงสนุกกันทุกวันเนาะ
ว้า <laughs> อ้าวทุกวันเปิดอู่ป่ะครับ
ไม่รู้
เป็นอู่บิวรถเกียว
ครับ
อ๋ออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่เราไปอยู่ด้วยเมื่อกี้
บางที
เมืองที่
ครับ
อ๋อ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ลูกพี่ของสายันเองครับคิดว่าใคร สายันก็ไปเรียนไปรู้กลับมากับพี่คนนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ยันเท่านี้ปล่อยเท่าไหร่
ไหน อะไร
ฮะ อ๋อไม่รู้เหรอ
สามพัน
<laughs>
สามพัน
สามพัน
อ๋อ
ถูกๆเลยนะ
ก็ว่าจะให้ฟรีก็ยังไงไม่รู้
เนี่ย
ลูกพี่ลูกน้องให้ไปใช้เหรอ
อ่า
สายันไปอยู่นี่เหรออูนี่เหรอ
ครับ
อยู่ที่ไหนนะอำเภอไหนนะ
เมืองที่
เมืองที่อ๋อ
เมืองที เมืองที่อำเภอเมืองบ่
ตำบลเมืองที่
ได้ประสบการณ์จาก
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเนาะ
อูพี่ชายอะไรครับผมมาต่อยอด เดี๋ยวยกสองคนไหวไหมนี่
สามคนเนาะ
สามครับ
สามคน
ให้แต่อุดเลย
ถ้าแกใหญ่อะ
<laughs>
โอเค
ลูกพี่ผม
ตอนนี้ต่ออยู่กี่คันครับที่อู่เนี่ย
ตอนนี้ออกไปหมดแล้วครับ
ออกไปหมดแล้ว
ดูในรถเก่าขาย
อ๋อบิวรถเก่าขาย
แต่แต่ผมมัน อันนี้ผมให้แค่ข้างเดียวนะข้างหนึ่งผม
<laughs>
เออไป
ถอดออกก่อนไหมเดี๋ยวตกอ่ะเดี๋ยวถอดใส่รถ
ให้ข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งไม่ให้
ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะช่วยเอาไหวอยู่
น้ำหนัก
โอ้มีแต่คนตัวใหญ่ๆ
ไหวอยู่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
สายันน่าจะซื้อรองเท้าใหม่แล้ว เออตัวชี้
โอ้ท่อนี้สวยมากเลยครับลูกค้าปรางกูเมื่อกี้เนี่ยเสียดายมากเลย จะร้องไห้ตามดิ
วางก่อนมาชูข้างหน้าก่อน
ยกชูขึ้นรถด้วยไหม
นี่ครับ
เอ้รถใครรถตู้เนี่ย เอ๊ะของเขาเหรอ แต่อุดซื้อใหม่ก็
<laughs> ขายอีกแล้วครับท่อนี้
แข็งมาเลย
ต้องใช้รถเก๋ง
รถเก๋งมันไม่ลำบากรถนี่ลำบาก
ต้องขนของใช่ไหม
อืม
อาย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 า
เอา
โอ้
ไอ้ไร
ซิ่ง
เอา
นี่ แจ๋วแจ๋ว ท่อท่อสูบซิ่มท่อสูบน้ำซิ่ง
เอาไอ้บดก็ให้บดมันนั่งจ้า
เชือกผูกเดี๋ยวจับ ผมจับให้มันพลิก
อ่ะ
เลทมาทำอยู่สามพันไม่ได้นะ
สองมิลเลย
เด็กสองหมื่นเลย
ระวังล้มเลยนะครับ
โดนโดนหัวเก่ง พร้อมเรา โดน ขับเครื่อง ล็อกก็ลงล่าง ทั้งเกลียว
แจ๋วนั่นแหละ
นั่นแหละ
มันกระ เมืองที เอาแถวเมืองทีว่ามีเขาต่อรถดำกระบะด้วยวะใช่ไหมครับ
รถดำ
รถดำกระบะน่ะ
อ๋อมีครับ
มีอยู่
หรือว่าอยู่อยู่แถวแถวนั้นบอกหรือว่าอยู่คนละฝั่งกัน
คนละฝั่งครับคนละฝั่งบางที
อ๋อ
ต่อรถดำ
ดำกระบะ
ตามกระบะ
แต่แม่วันหลังพาไปเที่ยวเยอะ
เออวันหลังน่าน่าพาไปเนาะโอ้น่าไปนะ อืมไปเยี่ยมอู
แต่เอ็ดก็ต่อรถใหม่เลยนะ
เยี่ยมอูพี่ชายสายันหน่อย
มีอยู่มีสักอยู่คันหนึ่ง จะขายเหมือนกันสัก
เดี๋ยวไปรีวิวขายหน่อยวะ
เนาะสักนะ
ครับ
อ๋อตอนนี้บิวบิวขาย
ครับ
โอ้เสียนุ้ย
แต่ข้างล่าง ยังไม่ยังไม่เก็บสี เพิ่งเสร็จเมื่อวาน
โอ้
แจ๋วเลย
แล้วคันเขียวขายไหม
อ๋อคันคันที่เมื่อวานใช่ไหมสายัน อ๋อ
เมื่อวานอันนั้น
แล้ว แล้วอีกคันนั้นล่ะ
เดี๋ยวให้ดูรูปไอ้คันเมื่อวาน <laughs> ดูรูปตั้งแต่เอามาเลย
ไม่แล้วอีกคันล่ะ
ไหน
ที่เห็นในคลิปเมื่อวานอ่ะใน
คันไหนคันไทยเจริญ
ไทยเจริญน่ะนะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวให้ดูรูปว่า
<laughs>
ว่าเป็นแบบไหนตอนเอามา
มันเป็นรถกระสอบไปเนาะใช่ไหม
อ๋อเอามาบิ้วใหม่
รถกระสอบ
นั่น
เอาตัวนั้นตัวนี้มีเจ้าของยังครับเนี่ย
มีเด้
นี่แหละ
อ๋อมีแล้ว อ๋อ
อ้าวไม่ต้องใช้
<laughs> วิ่งเลย อ๋อเอาไปเกาะสายันเกาะข้างๆนี่
เที่ยงเที่ยงก็น่าจะถึง
เออ
อ๋อเข้ามาดูลูกตู้
เที่ยงเที่ยงก็น่าจะถึง
มานี่นะ เอา
สีราศีใสสะดวก
ราศีก็ได้
ราศีสไลด์สีสเกตอีกแล้ว
เออน้อยสีสเกตนั่นแหละ
อ๋อ
ดีจริงเลยเดี๋ยวไปตัดที่บ้านขายกันเลย หายากต้องตัดแล้ว
<laughs>
ตัดเหมือนสายันเลย
โอ้
ซื้อมาเป็นคันตัดเลย
สายันขายไม่แพงหรอ
สายันใครถูกแล้วนี่ถูกมากเลย แย่งกันซื้อเลยครับตอนนี้ พอขายหมดนับนับดูอ้าวขาดทุน
ไม่ขายหรอกซื้อ
ไม่มีการขาดทุนการลงทุนในสิ่งที่เรารัก
ขาดทุนนี่เป็นบทเรียนครับ ไม่เป็นไรครับ ให้แต่ เอฟ ซี ได้ใช้งานแบ่งแบ่งกันใช้ไป
แบ่งปัน
แบ่งปัน
โอ้กลับมาทำงานหมดแล้วแต่อย่างนี้
<laughs>
เออไปทำงานก็ได้เงินเยอะอยู่ดิ
เออจะโทรมาเลยวันนั้นนี้
นะ
จะทำจะได้หนักจะไปที่กี่วันมันจะได้เยอะขึ้น
แกว่าไง
เพราะว่าตรงนี้จะทำงาน
อ๋อช่วงบ่ายครับ ม
ต้องหาคนขับรถีเกี่ยว
เอฟซีทาง
นะ
ราศีสไลนะ
ไม่ไปขับ
ไม่ขับวะ
จะมาดูชุดตู้นี่ครับ
บอกให้ให้เกมไปครับบอก
ก็อยากให้มาดูตัวจริงเลยนะ เพราะว่า กลัวบอกว่า
เกี่ยวทำอะไรทำจัด
เพราะว่ามันก็
พวกอะไร
มี
ทำ
สนิมมีอะไรเนาะ เหล็กมันก็ชุดช่วงล่างมันก็
เขา
เอ่อไม่ค่อยจะ สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ อยากให้มาดูตัวจริง อยากให้มาเห็นกับตาแล้วก็มาต่อราคากันหน้าของกันดีกว่าครับ ว่าน้องสายันก็บอกว่าอยากให้มาดูของก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อราคากันเอาครับ แจ๋วแจ๋ว แต่ชุดตะแกรงชุดตู้นวดนี่อยู่สวยอยู่นะ อืม <laughs>
พี่น้องเราอยู่แยกตะกร้าเลย เออ
เออเต็มเลย
ตั้งให้
ต้อนรับปีใหม่
ตั้งแล้วบอกเมื่อกี้
โอ้เยอะเลยเต็มเลย
บอก ตอนผมมายังไม่ตั้งเลย
เราอย่าเพิ่งไปเราเล่นก่อน
<laughs>
ร้อน ไปซื้ออะไรมากินด้วย เดี๋ยวกินอะไร แครอท อาชา
กินแล้วพอดีแหละปีใหม่นี้เราอยู่ยาว ไม่ต้องไปไหน
ซื้อเอ็มร้อยก็ได้ นี่มีเอ็มร้อย
นานๆซื้อมาเยี่ยมทีเลยเอ้ยเลี้ยง
อันนี้ อันนี้เอาไปใส่คันไหนครับนี่
ฮะ
ใส่คันไหนครับ
มันมีตู้อยู่ใบหนึ่ง
อ๋อ
ตู้กับข้าว
ตัว
มีไทยเจริญเก่าๆอีกคันนึงหรอกนี่
เนี่ย ไทยเจริญ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหน้างาน
ซื้อมาเท่าไหร่ตะมึง
เดี๋ยวให้ไปเยี่ยม
ครับ อยากไปนะ
ตู้คันนั้นนะอันนั้นนะ
อยากไปอยู่ดิ
ไปนั้นนะไปนั้นได้ได้ได้งานหลายงานรถดำก็มี
ต้องให้ ต้อง บอก
ไอ้ที่บ้านตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
อยู่ใกล้กันกิโลเดียว
ครับ
ไปอีกนะแต่อุด
ฮะ
เข้าไปอีกนะหรือว่าออก
ไปก็ก็พี่ก็เพื่อนแหละพี่เขา
ต้องให้สายันพาไปแล้วเนี่ย ไปเยี่ยมชมอู่ อ่า
รถเอสเสียไหมรถ
คุณพี่สายันหน่อย
สารน่ะ นะไม่เสียอะไรเลย
เดี๋ยวชาวบ้านเกี่ยวอะไรกัน
อ่ะ
นะจะมาเกี่ยวอะไรขึ้น
ก็เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ยอดเลย
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ
มันจะไม่ขายเท่าไหร่
สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับ